พี่เติ้ลนะเอาเด็กน้อยยาย
อืมก็อยู่ในห้องแหละ
อยู่ในห้องหมด
อืม
เออจะไปไหนครับยาย
กระนองเอเนาะ
ค่ะ อันนี้ก็จะวางเส้นตั้งแต่เช้าจนถึงเย็นเลยเหรอคะคุณยาย
ก็ด้วยได้ไปใจ
ก็ประมาณเต็งเขาเลิกเลิกงานน้องปิงเลิกงานก็มาไหว้ก็จบ
มาไหว้กลับมาประมาณสี่โมงห้าโมงก็ค่อยลา
อ๋อให้มาไหว้ก่อนใช่ไหมคะ อืม
แล้วแต่เขาจะมาตอนไหนเขาลา
ตาเว้ยยายเว้ยลุงเนอะคน
จ้ะ
จ้า
เจ้าโมสวัสดีแซนโฎนตาตายาย
แล้วแต่ลูกหลานจะว่าง
ตาก็
กางเกง
ปะเป็กตัว
คนปกป้องคุ้มครองดูแลคนเจ้าของของพวกเนี้ยเลย วันหลวงตาก็ได้กินอะไรเยอะแยะเลยนี่
จ้า
อืม นี่ลุงคงสายมาแล้วแหละลุง
มาแล้วมาตั้งแต่ นู่นตั้งแต่ก่อนนู่นแหละมาดู
ลุงมาแต่ทีสี่แล้วลุง ลุงกรอบอยู่ปรึก
<laughs> มาดูลูกดูหลาน
ค่ะหนูขออนุญาตนะคะ
อยู่ชั้นเจ็ดเหรอ
อืม
อืม
ใช่ไม่ใช่ตาลุงเองอยู่ที่ไหนนะ ตาลุงเองอยู่สวรรค์สวรรค์ชั้นเจ็ดอ่ะ ฝากลุงด้วย ไก่เคยอะไรก็ฝากไป
อ่ะเชิญค่ะ
บายโอ้ โอ้นี่ลุงได้ทั้งเหล้าทั้งเบียร์
เออทั้งเราทั้งเบียร์พาพี่น้องพาญาติตะโกโหติกา
ไอ้ปลาเอ๋ มันน่ารักอ่ะ
ไป
ค่ะ
อือ ถ่ายรูปไหม